สวัสดีครับ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนออาชีพเทคนิคการแพทย์ครับ มีสมาชิกดังนี้นะครับ 1. นายภาสกรวิเศษโวหารเลขที่ 6 2. นายดรพลบุญมาลิเลขที่ 10 3. นางสาวบันทิตาภูมิจันทร์เลขที่ 24 ครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
นักเทคนิคการแพทย์คือ ผู้ทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และช่วยนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีวิต ด้วยการนำเทคนิคใหม่ๆนะครับ มาใช้แก้ปัญหาทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ และช่วยนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตครับ หน้าที่นะครับ1นะครับทำการวิเคราะห์ทางเคมีทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณครับ เกี่ยวกับของเหลวและการไหลซึมในร่างกายของมนุษย์ครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับในการวินิจฉัยและการรักษาโรคครับ ข้อที่2นะครับทำหน้าที่วิเคราะห์วิจัยเพื่อนำผลการวิเคราะห์นะครับ ไปใช้ประโยชน์กับการประเมินสุขภาพ การวินิจฉัยโรค การทำนายความรุนแรงของโรคนะครับ และการติดตามผลการรักษาของโรคครับ
เส้นทางสู่การเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะครับ ใช้เวลาการศึกษาตามหลักสูตร 4 ปีครับ แล้วก็ขอขึ้นทะเบียนประกอบโรคศิลป์สาขาเทคนิคการแพทย์ครับ เงินเดือนที่จะได้รับนะครับ จบใหม่ราชการเงินเดือนประมาณ 12,000 ถึง 13,000 ครับ จบใหม่เอกชนเงินเดือนประมาณ 12,000 ถึง 16,000 ครับ
โอกาสในความก้าวหน้าในอาชีพ สามารถได้รับการเลื่อนขั้นและเลื่อนตำแหน่งได้ตามผลงาน ประสบการณ์ และอายุงานที่ปฏิบัติ โดยตำแหน่งสูงสุดสามารถขึ้นได้ถึงระดับบริหารในหน่วยงานนั้น นักเทคนิคการแพทย์สามารถหารายได้พิเศษได้ โดยปฏิบัติงานในห้องทดลองในศูนย์แลบต่างๆ นักเทคนิคการแพทย์ในอีก 10 ปีข้างหน้า เนื่องจากในอนาคตโลกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆ อาจเกิดการกลายพันธุ์ได้ อาชีพนักเทคนิคการแพทย์จึงมีความต้องการอย่างมาก ที่จะช่วยทดลองและวินิจฉัยเกี่ยวกับเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่เกิดการกลายพันธุ์ทำให้อาชีพนักเทคนิคการแพทย์เข้ามามีบทบาทในสังคมมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในอนาคตความต้องการในอาชีพนักเทคนิคการแพทย์อาจจะมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ